สวัสดีครับ มาอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับอาหารบ้านๆที่บ้านของเรา หลังจากกลับมาจากเทศกาลสงกรานต์นะครับนะกลับมาจากบ้านนอกนะครับ ก็ มีผลไม้รากไม้ผักเต็มไปหมดนะครับ เอามาจากบ้านที่สวนที่บ้านเองนะ ทีนี้ก็แตงกวามะเขือ ชะอมกระดกนะอยู่แถวหน้าบ้านนะครับ แล้วก็อันนี้ก็แต่ส่วนนี้เราซื้อมาต้มเองนะ เป็นต้มซุปเปอร์นะครับ ต้มซุปเปอร์ไม่เหมือนที่อื่นเขานะของผมต้มใส่ใบกะเพรา มันจะหอม ส่วนปลาทูนี่เราก็ ซื้อมาแล้วมาทอดน้ำพริกกะปินี่ตำเองนะครับตำง่ายๆ นะตำพริกกระเทียมอะไรแค่นี้ใส่กะปิน้ำตาลปี๊บมะนาว ชูรสนิดหน่อยก็กินได้แล้วนะครับ ส่วนมะม่วงนี่เป็นมะม่วงที่สวนนะครับนะที่บ้าน คือต่างจังหวัดบ้านเราเนี่ย ของกินหาง่ายนะครับนะเนี่ย มะม่วงลูกใหญ่ๆนะอันนี้ก็เป็นมะม่วงแก้วนะครับ ต้นดกมาก ส่วนอันนี้ ฝากด้วยนะครับนะเป็น มะม่วงกวนหรือส้มแผ่นนี่เอง นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ โอท็อป ของจังหวัดชัยนาทเขานะครับนะสนใจติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ชอบรสชาติแบบไหน จะเอาแบบเปรี้ยวมาก หรือเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวอมหวาน ติดต่อตามเบอร์โทรได้เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นโลโก้ติดต่อที่นี่เขาเลยนะครับนะ อันนี้ขอบคุณ FC น้องพลอยด้วยนะครับนะ FC น้องพลอยชัยนาทนะครับ ส่งมาให้ชิมนะครับ ส่งคงไม่ชิมอ่ะ หลายกล่องเป็นตั้งเลยแต่นี้เราตัวอย่างให้ดู มาวันนี้ก็มีน้ำพริกกะปิตำเองนะ ปลาทูทอดแล้วก็ผักที่สวนที่บ้านนะครับนะ ชะอมหน้าบ้าน แตงกวาข้างบ้านมะเขือ บนหลังคา นะ ก็ว่านไป เก็บได้เท่าไหร่ก็เก็บมา แล้วไข่ต้ม มา อันดับแรก ปลาตัวใหญ่ ทอดได้สักพักแล้ว มันก็เริ่มหายร้อนแต่ก็ยังร้อนอยู่นะข้างใน กินมืออีกแล้ว วันนี้กินน้ำพริกต้องกินมือ ผมบอกแล้วที่บ้านผม ต้องมีน้ำพริกติดบ้าน ถ้าเราตำปุ๊บ ใส่ลูกโดดไปถ้าชอบเผ็ดมากนะ นี่พริกขี้หนูสวนก็เก็บมาจากบ้านนะครับนะดกมาก หยอดนะ ชะอมนี่เอามาลวก ลวกไม่ต้องนานนะครับ น้ำเดือดๆใส่ไปประมาณสัก 2-3 นาทีกลับไปกลับมาพลิกไปพลิกมา เอาขึ้นได้เลย ชะอมหนึ่งนะ แตงกวา มา ขยับมือกัน กี้หยอดลูกโดดไปยัง หยอดไปแล้วนะ รสชาติต้องมีจี๊ดจ๊าด นะครับ มีความสุขมาก ได้อาหารการกินพืชผักผลไม้ที่บ้านมา กลับบ้านทีก็ นะพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ขนมาให้เพราะอยู่ กรุงเทพ เศรษฐกิจช่วงนี้ของมันแพงเลยนะครับอะไรที่เอามาได้ก็เอามาอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ มาเนี่ยคำขนาดเนี้ย ตรงนี้ น้ำเปล่า ไว้ล้างมือเวลาจะกินข้าวใช้มือนะ วางติดมือก็ จุ่มๆทำความสะอาดก่อนที่หยิบ กลับอันอื่นแล้ว โดดละโดด มาต้มซุปเปอร์ร้อน มันจะเปื่อยนะต้มนานอยู่ เปื่อยแล้ว สูตรผมนะผมต้มเอง โอ้ยเอาแล้วกดเดี๋ยวผมใส่ใบกะเพรา โอ้ย สุดเลยไหม มา พริกอีก นี่แล้วเราได้มะม่วงที่สวนมาเนี่ยมะม่วงสุกนี่ก็เริ่มทยอยสุกนะครับมะม่วงแก้วนะ ก็เลย จัดข้าวเหนียวมูน นะให้เป็นของหวานตบท้าย กลัวที่ไหนล่ะ มา โดดอีก นี่ เห็น พริกหนูสวน เม็ดโตๆเก็บมาสดๆจากต้น มันกระดูกอ่ะ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะทำนองเดียวกับผมนะ กลับมาจากต่างจังหวัดกลับมาจากบ้านนอกก็ มีอะไรก็ พืชผักสวนครัวบ้านเรา ข้าวปลาอาหาร นะญาติพี่น้องก็เป็นห่วงกลัวอยู่ในเมืองหลวง ของแพงกลัวจะอด ก็ขนกันมานะครับ มา แตงกวา จะอมอีกที อย่างนี้จัด3ชั้นเลย มะเขือด้วย ไข่กัน ดู เปื่อยเปื่อย ลุยเลย ต้ม 3-4 ชั่วโมงเคี่ยวไป 3-4 ชั่วโมง นะครับ ความใหญ่โต กินอย่างเราเวลากินต้องกินให้สะใจนะครับ มา หมดเข้าไปคำใหญ่ๆ ใส่เข้าไปอีกเม็ดนึง นี่เหรอ ขึ้นจมูกเลย ตรงนี้ ไข่ต้ม เขาเรียกไข่ต้มเหมือนไข่ตานีหรือไอ้ยางมะตูมนะ แกะได้เนี่ยดูดเข้าไปเลยเดี๋ยวเอาน้ำพริกราดหน่อย ขาดไม่ได้พี่อยู่สวนอีกแล้ว ไม่ได้เป็นคนกินเผ็ดไม่ได้โชว์กินเผ็ดเก่งเลยนะแต่ กินแล้วมันสะใจมันได้รสชาติดิ มา พริกเผ็ดจริง แล้ว วันนี้ เรามี ของมาแจกกันนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่าเรา แต่ก่อนที่เราจะรับประทานอะไรเนี่ย ฮะ ล้างมือให้สะอาดนะครับช่วงนี้รักษาสุขภาพกัน ด้วยนะ สถานการณ์โควิดยังรุนแรงอยู่นะครับ เราจะแจกสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับนะ กลิ่นหอม นะครับ ถ้าใครคอมเมนต์ถูกใจผมหรือถูกใจทีมงาน ติดตามเพจ inbox เข้ามาบอกในเพจได้เลยนะครับ inbox การคอมเมนต์ที่ถูกใจทีมงานและทางเรานะครับเราจะจัดส่งไปให้นะครับ1ขวดนะต่อ1คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเรากินนี่เสร็จแล้วก็เราก็จะไปกินของหวาน นะครับ เหนียวมะม่วง จากสวนที่บ้านเราเอง นะ ผมฝากติดตาม ช่องตะลุยแหลกแดกไปเรื่อยนะครับทาง YouTube แล้วก็ ช่องตะลุยแดกทาง TikTok นะครับนะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจทำในคลิปต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นอาหาร บ้านๆทำทานที่บ้านหรือแนะนำร้าน ที่ เรายังไม่รู้จักนะครับนะที่คนอื่นยังไม่รู้จักเราก็พยายามเสาะหาข้อมูลดีๆเผื่อเป็นแค่เป็นทางเลือกให้ท่านผู้ชมนะครับ เผื่อผ่านไปผ่านมา ได้มีโอกาสแวะเข้าไปร้านที่เราแนะนำนะครับ ขอแค่เป็น ทางเลือกให้ท่านผู้ชมกับเป็นการประชาสัมพันธ์ แค่นั้นนะครับ นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราก็จะกินของหวาน นะ ครับเราก็กินของคาวกันเรียบร้อยแล้วนะ กินข้าว2จานเลย นะ นานๆ ได้กินผักกรอบๆของบ้านเราเองนะ ครับ มา เราก็มาต่อด้วย ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวนี่ซื้อนะครับนะข้าวเหนียวที่ซื้อแต่มะม่วงอ่ะที่สวนบ้านเราเอง มะม่วงสุกก่อน มันหวาน ของเราอ่ะ มะม่วงสวนบ้านเราเองนะ มันสวนที่บ้านเราเอง เพราะว่า พอมันแก่แล้วเนี่ย เขาก็จะสอยลงมานะครับถ้าเป็นของบ้านๆเรานะเขาจะสอยลงมา แล้วก็เอามาบ่ม ถ้าตามตลาดทั่วไป บางที่เขาอาจจะแบบสีสวยแต่อาจจะไม่หวานเท่ามะม่วงบ้านก็คือว่าเขาอาจจะบ่มแก๊สนะครับ นะ ลองกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่เราซื้อเข้ามา เข้าไปเลย กะทิที่ราดมีความเค็มๆหน่อย ตัดกับมะม่วงมะม่วงหวาน จริงขนาดกินกับข้าวเหนียวกะทิแล้วเนี่ยมีความเค็ม มะม่วงยังหวานแหลมขึ้นมาเลย อวยมะม่วงบ้านตัวเองว่ะจริงๆครับถ้ามะม่วงสังเกตดูมะม่วงบ่มแก๊สกับมะม่วงเราบ่มเองอะ บ่มเองก็คือว่า เราจะสอยมาแล้วแก่จัดแล้วก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์อะไรเนี่ยห่อไว้เอาไว้ในตะกร้าสัก 2-3 วัน เขาก็จะเริ่มสุกแล้ว นะ มะม่วงแก่ดูไงดูตรงหัวมันครับว่าถ้าหัวมันเหลืองแล้วเนี่ยหัวมันออกสีเหลืองๆแล้ว เนี่ยสอยลงมาบ่มได้เลย อร่อยเยี่ยม แล้วก็ มะม่วงกวนนะครับ น้องเมซอนนะ โทรสั่งกันได้นะครับอยากกินรสชาติแบบไหนนะ โทรสั่งกันได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ รับรองชอบรสชาติ แบบ เปรี้ยว แบบหวานหรือว่า เปรี้ยวอมหวาน โทรติดต่อเขาได้เลยครับนะ ส่งมาจากจังหวัดชัยนาทนะครับขอบคุณมากนะครับนะขอบคุณ น้องพลอยด้วยนะครับนะน้องพลอย ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ นะ ชิมให้เห็น ไม่มีการอวยครับจริงๆ เขาบอกมีหลายรสชาติเราก็ มีกันหลายรสชาติ เขาจับจีบสวยนะ ฉีกให้นี่ ทำสวยนะครับนะ โทรสอบถามกันได้นะครับว่ากล่องเท่าไหร่นะ มะม่วงกวน น้องเมซอนนะครับนะสะอาดอร่อยถูกหลักอนามัย จับจีบเป็นรูปดอกไม้อย่างนี้นะ น่ากิน ผมชอบเลย ไม่เป็นเปรี้ยวหวาน นะ อร่อยอร่อย โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งมาให้นะ FC ชัยนาทนะครับ นะ ไปในคลิปนี้เราก็เอาไว้แค่นี้นะครับนะ มี ใครอยากให้เราช่วยเหลือในการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรืออาหารนะครับติดต่อเรามาได้ทางเพจ Facebook ตะลุยแหลกแดกไปเรื่อยนะครับนะเข้าไปกดติดตามเพจผมด้วย เข้าไปคอมเมนต์ไหนถูกใจที่ผมถูกใจทีมงาน ถ้าสันเราจะแจกแอลกอฮอล์ เป็นสเปรย์อย่างนี้นะครับนะ ส่งไปให้ถึงบ้านเลย นะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ